ดีงามและสิ่งงดงามมากนะครับ
ครับผม
การที่เราช่วยพี่น้องคนไทยไม่ต้องมาแยกว่าคุณเป็นคนจังหวัดไหนภาคไหนอะไรก็แล้วแต่เราเป็นคนไทยครับเราต้องรักกันรักในความเป็นไทย
อื
เมืองไทย
ม
เป็นเมืองที่ต่อสู้มาเยอะมากนะครับต่อสู้กับเรื่องของเอ่อภัยหลายๆอย่างแม้กระทั่งภัยธรรมชาติแม้กระทั่งภัยทางสิ่งแวดล้อมหรือภัยจากประเทศ
ครับ
โลกที่หนึ่งเข้ามาเบียดเบียนหลาย factor ที่จะเข้ามาช่วงชิงทรัพยากรของเราไปเป็นของเขาฉะนั้น เมื่อบ้านเรา
ครับ
คนของเรา มีความเดือดร้อนในในในเรื่องอุทกภัยเรื่องวาตภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เราเป็นคนไทย
ครับ
ช่วยกันครับได้โปรดช่วยกัน
คร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีพี่วนาครับผมครับ
อ่าพบกับ อ่าพบกับผมมานาสตอรี่แล้วก็ชื่อคุณลุงอะไรครับผม
ครับ ผมชื่อชื่อเล่นชื่อติ๊ดนะครับชื่อจริงชื่อ
อ่า
วิรัตราชวัฒน์นะครับ เป็นคน
อืม
เมืองกาญโดยกำเนิด
เป็นคนเมืองกาญเนาะ
ครับอยู่แถวเขาเรียกว่าบ้านเดิมเดิมทีเดียวก็คือเขาเรียก เด็กเตาปูน ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับโรงงานกระดาษไทยอนุเคราะห์ ซึ่งปัจจุบัน
อืม
หลานต้นข้าวก็น่าจะ น่าจะเป็นคนแถว โรงงานไปย่านชุกกระโดนเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ
เป็นคนพื้นเพเมืองกาญเลย
ครับ
วันนี้ผมเห็น มาอยู่เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายแล้ว
ครับ
วันนี้เดินทางมา
เอ่อก็ จริงๆผมตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านปัจจุบันแล้วได้ออกไปอยู่ บริเวณรอบนอกเขาเรียกว่าบ้านเก่า นะครับ
อืม
ก็พอดีได้ข่าวเรื่องหลานทำ กิจกรรมดีๆที่น่าสนับสนุนผมก็เลยเอ๊ะคิดดูก็เลย
อืม
ลงมาดีกว่ามากะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็จะช่วยบริจาค
น้ำช่วยน้ำท่วมภาคใต้
อ่า ได้ก็ ยินดีที่จะช่วยมากๆครับเพราะว่า หลานเป็นเด็กดีนะครับ
ครับผม
เป็นคนดีคนดีมันก็ต้องได้สิ่งดีๆดีครับใช่ไหมฮะ
ฮะ
คนดีมันเป็นอื่นไปไม่ได้ครับฉะนั้นในเมื่อมันเป็นคนดีมันต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนครับผมครับ
อืม ครับผม ก็ ถามลุงหน่อยฮะ
ครับ
เออ เราคนเมืองกาญเนี่ยเคยแต่ก่อนน้องต้นข้าวเป็นคนร้องเพลงเปิดหมวกร้องเอ่อเป็นเด็กร้องเพลงเปิดหมวกกับย่าเนี่ยตามตลาดเจเจมอหรือสกายวอล์กเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เคยเคยผ่านๆเคยเห็นไหม
เคยครับเคยผ่านเคยเคยผ่านเคยเห็นแล้วก็ยืนดูอยู่ด้วยเหมือนกันครับ
อืม อืม
แต่ตอนนั้นก็นานๆผมกลับมาบ้านทีเพราะเดิม เอ่อปัจจุบันเนี้ยผมขึ้นขึ้นล่องระหว่างบ้านเมืองกาญกับบ้านกรุงเทพ
ครับ
นะครับก็เลย เอ่อไม่ค่อยได้มาเดินเล่นมากเท่าไหร่นานๆจะมาเดินทีแต่ว่าที่เจเจเคยเห็นน้องอยู่ครับเคยฟังยืนฟังก็ยังติดอกติดใจว่าเด็กเสียงเพราะน่าน่าน่าสนใจเพราะว่าผมก็เป็นคนชอบลูกทุ่งแท้ๆไม่ชอบ
อืม
ลูกทุ่งที่มัน หวือหวาเป็นคนโบราณนะครับคนโบราณก็จะฟังลูกทุ่งในแบบบทกวีแบบ ทุ่งนาป่าเขาความรักที่มัน สวยงามลักษณะนั้นอย่างเพลงของ เพลงผมเป็นผู้ชายผมก็จะฟังเพลงผู้ชายได้เยอะเพลงผู้หญิงก็จะมีแค่
ครับ
พุ่มพวงที่แบบ ฟังอยู่บ่อยๆส่วนใหญ่ผู้ชายฟังเยอะ ฟัง สุรพลนี่ฟังเยอะมากแล้วก็มาพวก สอนคีรีหรือไพวันลูกเพชรผมฟังพวกนี้หมดครับ แล้วก็ มาเจอน้องมาเจอหลานแต่ก่อนนี้ก็เคยก็เคยชอบเด็กคนหนึ่งทางสุพรรณอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
อ่าก็รู้สึกว่าเสียงดีอะไรดีแต่พอมาเจอน้องต้นข้าวรู้สึกว่าเออมันเสียงเขามีเอกลักษณ์มีความแปลก
ครับ
เป็นเสียงที่กังวานแปลกๆในในความกังวานมันมีความ ความสนอความไพเราะอยู่ในในเส้นเสียงในหางเสียงซึ่งค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอเท่าที่ผมเคยฟัง เพลงมาพอสมควรในชีวิตนะครับ ครับผม
ครับผมเท้าความให้ เอฟ ซี ฟังนิดนึงนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ข้างโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์เนาะวันนี้มีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว
ครับ ครับ
นะครับระดมทุน ช่วย
อืม
เหลือภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ซึ่งวันนี้จะเปิดประตูเนี่ยก็คือ
ครับ
สิบแปดนาฬิกา
ครับ
บังเอิญมามาเจอลุงติ๊ดนะครับ
<laughs>
แล้วก็ทราบข่าวว่าเป็นคนเมืองกาญนะครับแล้วก็เป็นแฟนเพลงของน้องต้นข้าว
ครับ ครับ
อยู่ด้วยนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
เพราะ
ซึ่ง
อย่างหลานเนี่ยผมก็ เอ่อดูสดๆมาประมาณสี่ครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแต่ก็ ยังดูในบริเวณเมืองกาญท่าม่วงอะไรนี้นะครับ
อืม ครับ
ยังไม่ได้แบบไปดูแบบไกลๆมากๆที่น้องหรือหลานไปแสดง แต่ว่าจริงๆเนี่ยอยากจะไปมากที่สุดก็คือโคราชที่เป็นของดวลเพลงชิงทุนเพราะว่า มันมี
ฮะ
มันมีการสื่อสารมีการบ่งบอกในใน ในขบวนการของทำคอนเสิร์ต ดวลเพลงชิงทุนครั้งนี้ที่หลานได้เป็นแขกรับเชิญเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่บ่งบอกว่าสถานการณ์หรือว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ครับ
หลานจะเดินทางแบบไหนซึ่ง
อืม
ถ้าเราติดตามดูเนี่ยเราก็จะพอจะอ่าน อ่านสิ่งที่ จะเดินทางไปข้างหน้าของหลานได้ครับผม
ครับ
ครับผม โดยประมาณนี้
คิดว่าจะเข้าค่ายเพลงหรือไม่เข้าค่ายเพลงนี่นะ
มันดีทั้งสองอย่างแหละครับแต่ว่า
อืม
อย่างหนึ่งอย่างที่คุณต้อยแอคเนอร์นี่ผมก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่า เป็นช่วงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของหลาน
ครับ
จนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ ก็เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วก็เป็นอำนาจการตัดสินใจของหลานซึ่ง เอ่อมันเป็นความชอบธรรมของหลานเมื่อตอนที่เขาบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่ตอนนี้ให้อยู่ในการควบคุมดูแลของเอ่อของคุณย่านีคุณพ่อกอล์ฟหรือคุณครูหรือว่าท่านผออันเนี้ย
ครับ
อันนี้ถือว่าดีสุดๆและ perfect สุดๆแล้วครับ
ครับ
ส่วนอนาคตเมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วก็เป็นเป็นสิทธิ์ของหลานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อืมกลับมานิดนึงครับอ่าลุงจิ๊ดจากวันที่เราเห็นเขาร้องเพลงเปิดหมวกวันนั้นกับวันเนี้ยเคยคิดไหมว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ย
นะ ครับ อืม
จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักทั่วประเทศเลย
ก็ครับประเด็นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าผมว่าประเด็นที่หน่อหลานเดินมาถึงจุดเนี้ย
ฮะ
ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้สร้างสมประสบการณ์ด้วยสภาวะของปัญหาปากท้องที่หลานต้องสู้เพื่อจะให้ผ่าวิกฤตของของชีวิต
อืม อืม
ที่มันต้องดำเนินต่อไปในเรื่องปัญหาปากท้องเป็นใหญ่
ครับ
ฉะนั้นเมื่อหลานได้เลือกเทินที่จะก้าวเข้ามาสู่ในวงการนักร้องโดยการผ่านสะสมประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กสี่ขวบมาจนอายุหกขวบมาจนอายุสิบสามขวบซึ่งได้ผ่านการร้องเพลงตามสาธารณะซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าในการร้องในที่สาธารณะมันมี
ครับ
factor เยอะมันมีเงื่อนไขเยอะเงื่อนไขของคนที่ผ่านไปผ่านมาเงื่อนไขของร้านค้าเงื่อนไขของสภาพเสียงสิ่งแวดล้อมซึ่งหลานต้องใช้ประสบการณ์สู้กับสิ่งที่มันจะต้องเผชิญทุกครั้งในการแก้ปัญหาผมถือว่าหลานได้แก้ปัญหามาตลอดก่อนที่จะเดินทางมาถึงณจุดนี้ที่ทำให้น้องมีชื่อเสียงก็แสดงว่าน้องผ่านกระบวนการมาหลายๆกระบวนทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับคิดว่าอนาคตน้องคงจะเอ่อเดินทางไปได้สุดยอดมากกว่านี้ครับครับผมประมาณนี้
ในฐานะที่เราเป็นคนเมืองกาญครับลุงจิ๊ด
ครับ
น้องต้นข้าวนะฮะถือว่าเป็นเด็กเมืองกาญเหมือนกัน
จ้า
คนเมืองกาญเนี่ยมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะมีความภาคภูมิใจไหมที่เด็กคนหนึ่งทำให้
อ๋อ อืม
อ่าเมืองกาญเป็นที่รู้จักเนี่ย
อ่า ครับผมว่าคนเมืองกาญน่าจะยินดีนะครับผมว่าหลายๆส่วนของเมืองกาญน่าจะรู้จักหลานขึ้นแล้วโดยการต่อสู้ของหลานก็น่าจะมีความยินดีในการที่เด็กเมืองกาญคนหนึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับเอ่อ เมืองกาญเป็นที่รู้จักไปไม่ใช่เฉพาะในประเทศแล้วตอนนี้มันดังไปถึงขนาดทั่วโลกแล้วซึ่งว่าได้ติดตามแล้วก็ได้ค้นหาว่าเด็กคนนี้คือใครทำไมถึงได้มีความโด่งดังมากมายขนาดนี้
ทั่วโลก ครับ
ซึ่งก็น่าจะรู้กันแล้วแล้วว่าเอ่อสิ่งที่น้องได้ทำและผ่านมา เอ่อได้สู้มาเนี่ย
ครับ
มันทำให้เมืองกาญมีความเจริญมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ส่วนหนึ่งที่เมืองกาญ
ครับ
เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอยู่แล้วฉะนั้นน้องเป็นเด็กเมืองกาญยิ่งส่งเสริมให้เมืองกาญมีการรับรู้มากยิ่งขึ้นว่าเออเด็กคนนี้เมืองกาญนะจากจุดจุดจุดเชื่อมระหว่างคนเมืองกาญกับ สถานที่เมืองกาญมีอีกมากมายเยอะแยะเมืองกาญมีสถานที่สวยๆเยอะแยะมากครับแล้วก็อาหารอร่อยหลายๆจุดนะครับ
อืม
ต้องลองต้องลอง search Google ดูครับเมืองกาญมีร้านอาหารอร่อยเยอะ
เยอะเลยใช่ไหมฮะเผื่อใครมาเที่ยวใช่ไหมฮะเผื่อใครมาเที่ยวมาเยี่ยมน้องต้นข้าวแฟนเพลงน้องต้นข้าวมาเที่ยวเมืองกาญ
ครับผมเยอะ เยอะ อ่าครับ ครับ ครับ
ก็ลอง search ดู
แนะนำก็มีเอ่อถ้าสายที่ชอบกินแบบเป็ดนะฮะ
อ่า
เขาเรียกเป็ดย่างเกลืออยู่ตรงเตาปูนนะครับอ่าอยู่ตรงเขาปูนอันนี้อร่อยจริงครับ
อ๋อ เขาปูน อ๋อเหรอฮะ
เคยไปทานไหมยังครับคุณ
ยังเลย <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสจะไปทานเนี่ย
อ่า ครับ พรุ่งนี้อยู่ปะล่ะถ้าพรุ่งนี้อยู่เดี๋ยวนัดลงมากินกันเดี๋ยวผมขับรถมากิน
เออ หมายความว่า ลุงนี่อยู่บนเขาเหรอ
อ๋อผมเอ่ออยู่ไปทางอ่า อ่าบ้านเก่าเขาเรียกว่าโปรเจเอ่อทวายโปรเจกต์สมัยก่อนเมื่อยุครัฐบาลหนึ่ง
ครับ
ก็ได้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 ทำโปรเจกต์นี้ไว้ก็คือโครงการเอ่อ เอ่อเอ่อโครงการ อ่าโปรเจกต์ทวายโปรเจกต์ท่าเรือท่าเรือน้ำลึกทวายโปรเจกต์
อ่า ครับ
ผมก็เลยได้ไป เอ่อทำกิจการอยู่ข้างบนเล็กน้อยไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรแต่ว่าปัจจุบันก็ได้เลิกลาไปแล้วเพราะว่าสู้สารเคมีไม่ไหวผมก็เลยยุติดีกว่ายุติบทบาทในการที่ทำกิจกรรมค้าขายเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีไปครับผม
ครับ
ครับ
หนาวไหมคุณลุง
ข้างบนหนาวมากครับอ่าข้างบนหนาวมากผ้าห่มนี่ต้องมีสองสองผืนสามผืนแล้ว
โอ้เหรอฮะ
ครับหนาวครับเพราะว่าย่านที่ผมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเหมืองจรินเป็นเหมืองเก่า
อืม ครับ
สมัยก่อนนู้นแล้วข้างบนเนี่ยเหมืองแร่คุณสมบัติของแร่ก็คือการดูดซับความเย็นการดูดซับความร้อนการคลายความร้อนความเย็นออกมา
อืม อืม
ซึ่งมันทำให้อากาศถ้าร้อนก็ร้อนมากถ้าหนาวก็หนาวเอาเรื่องเลยฝนช่วงนี้ฝนก็เยอะมาก <laughs> โอ้ยข้างบนนี่ปวดหัวมากเลยครับแต่ว่าก็ว่าไปครับเพราะว่า มันก็มีประวัติของหมู่บ้านนี้อยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงมีหมู่บ้านห้วยน้ำขาวนี้ขึ้นมา
อื
ครับ
ม
ก็มีหลายเรื่องถ้าให้เล่านี่ยาวครับ
ยาวเลยใช่ไหม
ยาวยาวปี๊ด
แต่วันนี้ก็ด้วยความรักแล้วก็ความเอ็นดูน้องต้นข้าวเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อากาศหนาวๆวันนี้ทราบข่าวถ้ากลับไปเนี่ยรู้จะยังไง
โอ้น้ำหนาวมากเลยครับแล้วก็ค
หนาวมากเลยใช่ไหมุ
ณภาพน้ำช่วงนี้จะไม่ค่อยดีมากเพราะว่าเอ่อ น้ำที่หมู่บ้านใช้เป็นน้ำที่อยู่ในบ่อของ ของของแร่เก่าซึ่งเป็นเหมืองฉีด เวลาเขาเลิกล้างไปแล้วไอ้บ่อเนี่ยเขามันลึกมากลึกหลายโอ้โหลึกสุดๆก็น้ำมันก็จะท่วมขึ้นมาพอน้ำมันท่วมขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเป็นที่เก็บน้ำใช้ของหมู่บ้านหมู่สองหมู่สิบสองหมู่สิบสี่ไล่ลงไปจนถึงบ้านเก่าครับอ่าครับแต่ว่าตอนนี้คุณภาพน้ำมันก็ไม่ค่อยดีมากครับผมไม่ค่อยดีมากก็พอได้อยู่ได้อาศัยไปครับผม
อืม ครับ อืม อืม ครับผมอ่ะ ครับผมดีฮะเอาสุดท้ายนี้เนาะก็อยากให้เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
เอฟ ซี นะครับที่ชมอยู่วันนี้ช่วยกัน
อืม
บริจาคเยอะๆเนาะ
ครับผม
เพราะว่าช่วยภัยน้ำท่วม
ครับ มันเป็นสิ่งดีงามและสิ่งงดงามมากนะครับ
ครับผม
การที่เราช่วยพี่น้องคนไทยไม่ต้องมาแยกว่าคุณเป็นคนจังหวัดไหนภาคไหนอะไรก็แล้วแต่เราเป็นคนไทยครับเราต้องรักกัน รักในความเป็นไทย
อื
เมืองไทย
ม
เป็นเมืองที่ต่อสู้มาเยอะมากนะครับต่อสู้กับเรื่องของเอ่อภัยหลายๆอย่างแม้กระทั่งภัยธรรมชาติแม้กระทั่งภัยทางสิ่งแวดล้อมหรือภัยจากประเทศ
ครับ
โลกที่หนึ่งเข้ามาเบียดเบียนหลาย factor ที่จะเข้ามาช่วงชิงทรัพยากรของเราไปเป็นของเขาฉะนั้น เมื่อบ้านเรา
ครับ
คนของเรา มีความเดือดร้อนในในในเรื่องอุทกภัยเรื่องวาตภัยหรืออะไรก็แล้วแต่เราเป็นคนไทย
ครับ
ช่วยกันครับได้โปรดช่วยกันเพราะบ้านเมืองบ้านเมืองเราต้องรักกันครับ
ช่วยกัน ครับผม
ครับผมฉะนั้นเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอะไรที่มีเอ่อ ความคิดเห็นที่งดงามก็ช่วยกันบริจาคซึ่งผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องไปบริจาคเหมือนกันครับ
ครับ
ก็ช่วยช่วยกันไปมากน้อยไม่จำเป็นครับน้อยหลายๆคนก็เป็นมาก มากหลายๆคนก็เยอะมากฉะนั้นการช่วยเบื้องต้นขอให้สนับสนุนในกิจกรรมของหลานซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆสร้างให้กับ
ครับผม
บ้านเมืองสร้างให้กับสังคม ส่วนใหญ่สังคมของประเทศให้พ้นวิกฤตไปได้ระดับหนึ่งไม่มากก็น้อยขอให้ช่วยๆกันครับครับผมครับ
ครับผมก็อย่างที่ทราบข่าวนะว่าปีนี้น้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางสงขลาตรัง
ครับ ครับ ครับ
หรือนราธิวาสในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ท่วมกันโอ้
ครับ ครับ
ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกันพอสมควรแล้วก็ท่วมกันมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรา ใช่ใช่ครับ
ก็หลายท่านก็เมื่อกี้เนี่ยไปอ่านข่าว
ครับ
เฉพาะกู้ภัยที่เดียวนะ
ครับ
ค้นหาผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบกว่าศพแล้วตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
ที่เจอใช่ครับ
เยอะมากเยอะมากครับเยอะมากนะครับ
เยอะมากนะ ก็
ครับ
วันนี้น้ำเพิ่งแห้งแต่แต่ก็มีกู้ภัยเข้าไปค้นหาซากปรักหักพังต่าง
ครับ ครับ
แล้วก็เจอศพ
ครับ
ผู้เสียชีวิตเจอ ซากรถซากลาต่างๆแต่ว่าตอนเนี้ย
ครับ
แค่ มูลนิธิเดียวที่เป็นมูลนิธิกู้ภัยเนี่ยตอนนี้เจอร่างนะสามสิบกว่าศพแล้ว
ครับ โอ้เยอะมากครับ
ก็ถือว่าน่าหดหู่ใจ
ครับ
เอาวันนี้ก็ช่วยกันครับท่านผู้ชม
ครับช่วยช่วยกันครับ
ที่ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะวันนี้เรามาชมมินิคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวแล้วก็
ครับ
ช่วย
อืมครับ
ทานน้ำใจสู่ ภาคใต้กาญจนานุเคราะห์โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ทานน้ำใจสู่ภาคใต้อาจจะเป็นอย่างไรเราติดตามคอนเสิร์ตเย็นนี้
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณคุณลุงครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณมานาครับคุณมานามากๆครับ